ลูกค้าเข้ามาดูสวนมะม่วง 350 ตารางวานะครับ คือพี่เขาปลูกเอาไว้ประมาณ 30 กว่าต้นนะครับ ก็ประมาณสัก 3 เมตรคูณ 5 เมตรนะครับ มันก็เลยได้เยอะหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่ส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับการปลูกสร้างบ้านได้ด้วยนะครับ 350 ตารางวาจอมบึงห่างจากตลาดจอมบึงเนี่ยประมาณราวๆสัก 5 กิโลเมตรนะครับ อยู่ในเขตของราชบุรี ฝั่งตรงข้ามทางด้านนั้นนะอันนั้นคือสนามกอล์ฟนะครับผม เนี่ยราคา 890,000 ใครซื้อสามารถปลูกสร้างบ้านได้เลย เดี๋ยวให้ดูเพื่อนบ้านนะครับ ข้างๆเนี่ยมีเพื่อนบ้านนะครับ นี่หลังนึง นี่ก็อีกหลังนึงนะครับ ประมาณนี้ ข้างหลังบ้านตัวด้านนี้ อันนี้ก็คือเพื่อนบ้านนะครับ คือต้องบอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยล้อมรอบเลย ข้างนี้ก็คือเพื่อนบ้านนะครับ มีแค่ด้านหน้าที่เรามองไปเห็นวิวของสนามกอล์ฟเท่านั้นนะครับ 890,000 350 ตารางวา พร้อมมะม่วงนะครับ มากกว่า 10 สายพันธุ์ มีประมาณราวๆ30 กว่าต้นนะครับ มีลิ้นจี่ด้วยนะครับในนี้อ่ะใครสนใจก็ทักทายเข้ามาหน้าโปรไฟล์ครับ